เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถสวยตัวท็อปครับเบาะสีครีมเบาะหนังสีครีมแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยสวยหรู VIP เลย สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ Toyota Vios ไมล์ดิจิตอลเป็นตัวท็อปนะครับปี 05 หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่แก๊สใช้งานเดินทางไกลได้สบาย สีสันภายนอกก็ยังสวยเช่นกันครับเดิมๆบางๆ พิกัดดูรถอยู่คลอง 3ครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้ราคาคุ้มๆ 57,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคามอไซค์ครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนรถก็ยังสวย ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปสีครีมลายไม้ไม้ดิจิตอลกระจกไฟฟ้าสีบานเกียร์ออโต้ โดยรวมแล้วก็ครบพร้อมใช้ได้เลยนะครับในราคาสุดคุ้ม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ